มาขุดมันให้ช่างอ้วนครับผมวันนี้ <laughs> ช่างอ้วนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อันนี้เป็นมันสตูลพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดหวานครับ ปลูกไว้พอดี หัวพอดีปอกเฮ็ดหวานพี่น้อง ครับ พอดีมื้อนี้มาขุดมันให้ช่างอ้วนนะครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นมันเหลืองนะครับ ปีนี้สุดแล้วครับ ได้ส่ำนี้อีหลี <laughs> เบิ่งสภาพต้นมันพวงเพชรครับผมนะ พี่น้อง เป็นเพลี้ยครับ จั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย ต้นลำก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นมันเหลืองนะครับ ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ของพี่น้องเป็นคือกันบ่นอครับ <laughs> แต่ว่ายามมาทางฝั่งมันพวงเพชรก็สิมีเหง้าที่ปนมานำนะครับ ที่เป็นหัวใหญ่แหน่พี่น้องนี่ แต่ว่าหัวบ่สุดบ่เต็มนะครับ เป็นหัวสวยๆ พี่น้อง ก็ใส่ปุ๋ยอยู่เด้อครับ <laughs> แต่ว่าก็เป็นจั่งใดล่ะ เป็นดินแน่นๆ บ่ ก็เลย หัวก็เป็นแหลมๆ นะครับ บ่เต็ม บ่สุดปลุดนะครับ ก็ขุดไว้จักร่อง ขุดไว้ 16 ร่องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิได้จักตันนะครับ เดี๋ยวพอแล้วเสร็จแปลงนี้นะครับ สิสรุปให้ฟังนะพี่น้องว่ามันแปลงนี้มันสิได้จักตันนะครับ กับสภาพต้นมันประมาณนี้ ของไผก็ ของพ่อกอหญ้าก็เป็นคือนี่แหละครับ มีตายหย่อลงนำนะครับ นี่ครับ สภาพหัวมันก็สิประมาณนี้ นี่ครับ แล้วความดกแฮงพี่น้องเนี่ย บ่ใหญ่บัดนี้ หลายครับ เหง้าละ 10 ขึ้นครับ 10 20 ก็มี 30 ก็มีนะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นด้วยสาเหตุอะไรนะครับ หัวมันนี่ดกอยู่ครับ อันนี้ก็ใช้รถปลูกคือเก่าล่ะครับ ของพ่อกอหญ้าใช้รถปลูกทั้งหมดนะครับ ทีมงานพ่อกอหญ้า แต่ว่าก็ โอ้ย หัวก็ดกกลางๆ นะครับ บ่ถึง แล้วก็ใหญ่ก็พอประมาณพี่น้องนี่ สิจักมันสิถืกไร่ละจักตันนะครับ เดี๋ยวเราจั่งมาคำนวณเบิ่งนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ แต่ว่าหยับลงไปทางใต้พู้นนะครับ จะเป็นดินเหลืองๆ พี่น้อง เป็นดินเหลืองๆ ปนทรายนิดหน่อยนะครับ ฝั่งใต้น่ะจะบ่ค่อยได้มันนะครับ ทุกๆ ปี ก็เดี๋ยว ปีสิมานะครับ เดี๋ยวก็สิลองปรับปรุงสภาพดินเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ขี้ไก่แกลบเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้บ่ได้รองพื้นขี้ไก่แกลบนะครับ ใส่แต่เคมี แล้วก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบสองนะครับ รอบสอง รอบสามพู้นละ ใส่น้อยๆ ใส่ดุๆ หัวมันก็ได้ส่ำนี้ครับ <laughs> จักเป็นนำหยังพี่น้องเอ้ย น่าจะเกิดจาก เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ดินมันบล็อกธาตุอาหารไว้นะครับ บ่ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา พืชบ่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็น่าสินำพวกปูนขาวอิหยังจั่งซี้นะครับ มาแก้นะครับ เพื่อให้ปลดปล่อยธาตุอาหารให้พืชนำมาใช้ได้ น่าจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้เราคิดไปตามแนวทางที่เพิ่นเว้าไว้ซื่อๆ นะครับ ก็น่าสิลองเฮ็ดเบิ่งล่ะครับ ปีนี้น่าจะเฮ็ดใหม่ ปีนี้ได้ส่ำนี้อีหลีครับ ได้เท่านี้จริงๆ <laughs> เพราะว่าแปลงใดก็ค่อนข้างเหมือนกันเบิดนะครับ ปีนี้ได้แค่นี้ ปีหน้าเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิขยับจากปริมาณตันจาก เอ้ย ส่ำนี้ก็สิบ่เกินไร่ละ 3 ตันพี่น้อง ตามที่ขุดมา อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม กับทีมงานพ่อกอหญ้าเช่นเคยครับ สวัสดีครับ